ยูฟ่า147 เว็บพนันออนไลน์ที่ดีที่สุด มั่นคงที่สุด บริการฝากถอนรวดเร็ว มีทุกอย่างครบวงจร บอล หวย มวย สล็อต และอื่นๆอีกมากมาย โปรโมชั่นดี ค่าน้ำดี ไปสมัครเลย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ของผมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้กลับมาพบกันกับผมโกกากปอบเสียนครับ วันนี้อยู่ด้วยกันประจำวันจันทร์นะครับ ผมเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันแล้ว วันนี้วันจันทร์ที่ 18 นะครับผมพฤษภาคม 2563 แล้วกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำพาไปดูฟุตบอลทีเด็ดนะครับผมบอลเต็ง1ตัวเน้นๆวันนี้นะครับผม ก็ยังคงเป็นฟุตบอลในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วกันนะครับ วันนี้อาจจะเตะดึกสักนิดหนึ่งเนาะสำหรับคู่นี้นะครับวันนี้โกขออนุญาตนำพาไปดูนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับคู่ระหว่างแวร์เดอร์เบรเมนนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ จะทำการแข่งขันกันในเวลา 1:30 นะครับตามเวลาบ้านเรานะครับผม เราไปดูสถิติกันสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับคู่นี้นะครับ <coughs> ขอย้อนกลับไป 5 นัดหลังสุดที่เจอกันมานะฮะเอา 3 นัดแล้วกันเนาะล่าสุดที่เจอกันมานะครับผมเมื่อย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับผมสำหรับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ก็เสมอกันมาสำหรับคู่นี้นะครับผมวันนั้นก็ไปเตะในบ้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับสกอร์ออกมาอยู่ที่2-2นะครับแฮนดิแคปก็เป็นฝ่ายของเจ้าบ้านอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับที่เปิดมาต่อครึ่งควบลูกนะครับก็ใครที่ไปอยู่เจ้าบ้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็ถือว่าขาดทุนแน่นอนนะครับ เป็นฝ่ายของ แวร์เดอร์เบรเมนมาชนะมา1ครั้งนะครับผมแล้วก็ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นชนะมา1ครั้งเนาะสถิติก็ถือว่าคู่นี้เนี่ยเจอกันเมื่อไหร่ยิงไม่ต่ำกว่า3ลูกนะครับผมสำหรับคู่นี้ยิงกันเยอะนะสำหรับคู่นี้นะครับ เรามาดูสถิติของเจ้าบ้านอย่างแวร์เดอร์เบรเมนสักนิดนึงแล้วกันนะครับ แวร์เดอร์เบรเมนนะครับผมรวมทุกรายการนะครับผมยังไม่ชนะใครเลยนะครับขณะเดียวกันก็ล่าสุดนี่ก็เสมอกันมานะครับเสมอแฮร์ธ่าเบอร์ลินมา2-2นะครับก็ถือว่าเบรเมนเนี่ยนะครับไปเยือนนะครับผมแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ สำหรับเกมในบ้านนะครับผมก็ถือว่าแวร์เดอร์เบรเมนเนี่ยฟอร์มยังไม่ค่อยดีเลยนะครับผมทั้งหมด5นัดที่ผ่านมานะครับผมในบ้านของตัวเองชนะไปแค่นัดเดียวนะครับล่าสุดเนี่ยพ่ายแพ้ต่อบูรุเซียดอร์ทมุนด์0-2นะครับผมแล้วก็พ่ายแพ้ต่อ ยูเนียนเบอร์ลินนะครับ0-2เช่นกันฟอร์มในบ้านนะครับผม ถ้าจะให้พูดเนี่ย คือแวร์เดอร์เบรเมนเนี่ยพักหลังมาจะฟอร์ม drop ลงไปเยอะเลยนะครับนะ เราไปดูผู้มาเยือนอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นบ้างแล้วกันนะครับผม5นัดที่ผ่านมารวมทุกรายการช่างแตกต่างจากเจ้าบ้านแวร์เดอร์เบรเมนเสียเหลือเกินนะครับ ล่าสุดเนี่ยไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผม5นัดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะทั้งหมดได้4นัดนะครับผมแล้วก็เสมอไปแค่1นัดนะครับ ล่าสุดเนี่ย ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยนะครับผมบุกไปเยือนกลาสโกเรนเจอร์ในศึกยูโรปาลีกนะครับก็เป็นฝ่ายที่กำชัยชนะในบ้านของกลาสโกเรนเจอร์มา3-1นะครับแฮนดิแคปที่เปิดมาวันนั้นก็เป็นฝ่ายของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเองนะครับที่ต่อครึ่งลูกนะครับผมก็ถือว่าใครไปอยู่ที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็ถือว่ารับทรัพย์เข้ากระเป๋าไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเกมไปเยือนนะครับผมสำหรับวันนี้ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผม5นัดที่ผ่านมาสำหรับเกมไปเยือนแพ้ไปแค่นัดเดียวนะครับเก็บชัยชนะทั้งหมดได้3นัดเสมอ1ล่าสุดไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเอาชนะกลาสโกเรนเจอร์ในศึกยูโรปาลีกมา3-1นะครับผมก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับทัศนคติของโกในวันนี้นะครับผมก็ยังมองว่า ฝ่ายผู้มาเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยตอนนี้นะครับรั้งอันดับที่ 5 ของตารางนะครับผมแล้วก็แวร์เดอร์เบรเมนเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับท้ายตารางเลยแล้วก็เรียกว่าหนีตกชั้นหนูนะครับผมสำหรับแวร์เดอร์เบรเมนนะครับ ฟอร์มก็แตกต่างกันเหลือเกินเนาะแล้วว่าวันนี้เป็นฝ่ายของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่เปิดในราคามาต่อไปครึ่งควบลูกนะครับผมวันนี้สำหรับคู่นี้เนี่ยนะครับเจอกันมาเนี่ยยิงไม่ต่ำกว่า3ลูกอยู่แล้วที่ผ่านมานะครับผมนะ ก็ยังมองไปว่า ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับยังคงได้เปรียบนะครับผมเรื่องกำลังใจแล้วก็ตัวผู้เล่นถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะไปเยือนก็ตามนะครับวันนี้เนี่ยไม่มี ผู้ชมนะครับผมนะเนื่องจากว่าอาจจะเกิดจากไวรัสโคโรนานะครับผมหรือว่าไวรัสโควิดนั่นเองนะครับก็ไม่มี ผู้ชมนะฮะก็อาจจะทำให้การแข่งขันเนี่ยมันอาจจะ drop ไปในเรื่องของอารมณ์ไปสักนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะก็ทำการแข่งขันไปได้นะครับวันนี้เนี่ยโกยังมองว่าเจ้าบ้านนะครับผม แวร์เดอร์เบรเมนเนี่ยเจองานหนักแน่นอนเจอกระดูกชิ้นโตแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับแต่ยังคงเหนื่อยแน่นอนนะครับนะยังมองว่า เลเวอร์คูเซ่นเองเนี่ยนะครับผมกำลังแล้วก็สภาพความฟิตของนักเตะเนี่ยจะมีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็ประจวบเหมาะกับนักเตะกำลัง top form อย่าง ไคเวิร์ดนะครับคาเวิร์ดนะครับคลายฮาเวิร์ดนะครับผมนะตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวบัญชาเกมรุกได้อย่างเต็มตัวนะครับแล้วก็ฟอร์มดีเอามากๆนะครับผมวันนี้โกขออนุญาตฟันธงไปอยู่ที่ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเลยแล้วกันนะครับวันนี้ความมั่นใจนะครับผม8เต็ม10แล้วกันนะครับแล้วก็ค่ำคืนนี้เนี่ยโกเชื่อว่า ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะมากำชัยในบ้านของแวร์เดอร์เบรเมนได้อย่างแน่นอนนะครับผมเหรียญราคาเปิดมาอยู่ที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อครึ่งครบลูกนะครับก็ถือว่ายังเป็นราคาที่ยังพอรับได้ในตลาดบอลช่วงนี้นะครับผมวันนี้โก ขออนุญาตฟันธงไปอยู่ที่นะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเว็บยูฟ่า147นะครับผมเว็บพนันออนไลน์ทุกรูปแบบนะครับในเรื่องของการเสี่ยงทายเสี่ยงโชคนะครับการเงินมั่นคงปลอดภัยมั่นใจได้กับยูฟ่า147นะครับผม ฝากถอนอัตโนมัติภายใน3นาทีตลอด24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมที่จะมาเล่นเว็บเดียวกันก็โกจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับวันนี้โกต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ